กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาให้ผม Pokemon Trading Card Game Pocket นี่ครับ วันนี้พามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับ นั่นคือ deck พี่คาแม็ก EX ของเรานี่ครับ คือคาแม็กเนี่ย ความเถื่อนมันมีในตัวของมันเองเลยครับ คือ สาม จี้ตี หนึ่งร้อย นี่คือแรงมากนะ จากใจแม่งแรงมากนะครับ และถ้าคุณมีอีก สอง จี้แม่งจะกลายตีเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับ เก็บหมดทุกตัวครับ ทุกเวอร์ชันครับ ไม่ต้องมีเลสเลยครับ Charizard โดนตุ้มเดียวหายนะครับ หรือแบบเป็นแมวไฟโดนทีเดียวก็หาย หรือเป็นมอนตัวอื่นหายหมดครับ เพราะฉะนั้นคุณสวนทีเดียวตายครับนะครับ แต่ว่าปัญหาก็เดิมๆนะครับ คุณก็ทน damage พวก Ho-Oh Ho-Oh อะไรพวกนี้ยากอยู่นะครับ เพราะว่าแบบแม่งส่งจี้ไป Lugia Lugia แม่งขึ้นตู้มตายห่างเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาแผนกันดีๆนะครับ แต่ deck นี้มันเร็วกว่าเยอะนะครับ คราวนี้เวลาเราจะ build ครับ เราจะใช้ concept เดิมๆเลยครับ นั่นคือเราจะเอามานาฟีเล่งจี้นี่ครับบอกพี่เชียนี่แม่งก็ build เดิมครับ ไม่เดิมฮะ เราเพิ่มเติมเข้าไปอีกหนึ่งใบครับ เราเพิ่มแม็กบีเข้าไป บอกพี่เพิ่มทำไมวะแม็กบีมันธาตุไฟ คุณดู skill ของพี่เต่าเราเนี่ยครับ คือพี่แบบ พี่คาแม็กของเราเนี่ย เซิร์ฟเนี่ยหนึ่งน้ำหนึ่งอะไรก็ได้ คุณนึกออกปะเพราะฉะนั้น turn แรกอะถ้ามือคุณดีจัดๆนะ คุณแบบเรียกเรียกไฟมาแปะเต่าร่างแรกใช่ป่ะ จากนั้น turn สอง Rare Candy แปลงร่าง แล้วเอาแม็กบีหนีแล้วขึ้นไปตีได้เลยครับสี่สิบ แล้ว turn หน้าคุณแปะน้ำทีนึงคุณตีหนึ่งร้อยโอ้โห โคตรเถื่อนนะครับ หรือจะไม่มือดีขนาดนั้นก็ได้ครับ คุณอะไรก็ได้อย่างน้อยแม็กบีมันเร่งจี้ไฟให้คุณได้ครับ มันแทนที่ Colorless ครับ นะครับ แล้วเวลาคุณแปะจี้เนี่ย คุณก็แปะน้ำเสริมอัดเข้าไปสองอันเป็นห้าจี้ก็ได้ครับ คือทำไงก็ได้อะให้เต่าคุณขึ้นตีร้อยได้เลยที่สุดครับ นั่นคือ speed มันโหดมากนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นอะไรที่เถื่อนมากคุณถามพี่แล้วทำไมต้องเป็นแม็กบีทำไมไม่ใช้แบบ ที่เป็นแบบไอตัวปิกาจูอะที่เป็น baby สายฟ้าง่ายๆเลย กูไม่มี art กูไม่มี art ตัวนั้นครับ กูก็ใช้ตัวนี้แค่นี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้น concept deck จะมีแค่นี้นะครับ คุณจะใส่แบบพี่เต่าขนองแบบร่างปกติเข้าไปด้วยนะนะครับ คือแบบที่เป็น Hydro Pump ธรรมดาครับ เพราะว่า คุณจะเอาไว้แบบตีพวกไก่เหลืองก็แล้วแต่ หรือบางทีแบบไอตัวเนี้ย EX ไม่ขึ้นนะครับ คุณก็ไปใช้ร่างปกติก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยลองดูนะครับ เมื่อคุณเข้าใจ concept แล้วครับ เราไปดู line up กันครับไปฮะ แต่ก่อนจะไปนะครับ เรามีร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ ของดีเราต้องแนะรอนะฮะ ร้านนี้นะครับ The Hunt Shop นะครับ เป็นร้านขายแพ็กเกมเติมเกมราคาถูกนะครับ ก็อย่างที่บอกบอกไปครับ คุณสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ add ไปขอแพ็คได้นะครับ อย่าทักทางเพจนะครับ ทางเพจไม่มีคนตอบนะฮะ มีแค่ทางไลน์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ add ไลน์เข้าไปคุยขอแพ็คกันได้ แล้วก็ลองเติมเข้าไปดูครับ เพื่อลุ้นการ์ดนะฮะอ่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันครับไปครับ โอเคนะครับ เรามาดู deck line up นะครับ deck line up นะครับ เราจะกลับมาสู่ basic concept ของเราทั้งหมดครับ ในเมื่อเราใช้แค่เต่าเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น สอง หนึ่ง สอง มาแน่นอนครับ สูตรนี้นะครับ จากนั้นคุณตามด้วย Max B แค่ หนึ่ง ใบเพียงพอครับ อย่ามากกว่านี้ครับ เดี๋ยวมอนแม่งไม่ออกนะฮะ Max B ใบเดียวเพียงพอนะครับมานาฟี่ครับ ใส่ไว้ครับ สอง ครับ แล้วก็พี่คาแม็กล่างปกติใส่ไว้ หนึ่ง ครับ คุยไว้แล้วครับ คือทำไงก็ได้ครับ ให้มันขึ้นอ่ะ ผมขอร่าง สาม ให้เร็วอะครับ อยากแปลงให้เร็วนะครับ ฉะนั้นยังไงคุณต้องใส่นะครับ X Speed ถามว่าใส่ไว้ทำไมครับ คือบางทีบางจังหวะ Max B มันมาครับ แต่แบบคุณมีมอนอื่นมันเกิดมาก่อนอะไรเงี้ย คุณจำเป็นต้องแบบใช้ X Speed เพื่อถอยตัวนั้นลงแล้วก็เอา Max B ขึ้นครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ Leaf นะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้กะหนีอยู่แล้วครับ X Speed เราเอาไว้จังหวะเปิดเท่านั้น บางทีมือบอดอะไรเงี้ย X Speed ช่วยคุณได้นะครับ Rare Candy ใส่ สอง ครับ เพราะว่าเราต้องการแปลงร่างสามเร็วที่สุดครับ เพราะฉะนั้น Rare Candy ทำให้มันเสถียรมากๆนะครับ Elemental Switch ถามว่าใส่ไว้ทำไมครับ Elemental Switch นี่คือการ์ดทีเด็ดนะครับ คือถ้าคุณสังเกตเนี่ย Max B คุณก็ gen จี้ได้ถูกป่ะ มานาฟี่คุณก็ gen ได้ครับ คือสมัยก่อนเราจะใช้ Leaf ครับ หรือว่าเราจะใช้ไอตัวดอนหรือว่าดึงจี้ไปนะครับ เราใช้ดอนดึงจี้ครับ ซึ่งเทรนเนอร์หนึ่ง turn ใช้ได้หนึ่งใบ มันกินสล็อตครับ เพราะฉะนั้น Elemental Switch เนี่ยพอมันเป็นแบบเนี้ยคุณสามารถดึงจี้ขึ้นไปได้ครับ แล้วมันไฟน้ำใส่ฟ้าถูกไหมซึ่ง deck นี้มันเป็นน้ำครับ เพราะฉะนั้นยังไงคุณก็ดึงจี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นคุณใส่ สอง เลยครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ใส่นะครับ พูดง่ายๆคือคุณเปลี่ยนดอนของเดิมออกเป็น Elemental Switch ครับ โปเกบอลสองใบครับ Professor Oak สองครับ ไอโอโนใส่ไว้ หนึ่ง ครับ เพราะคุณจำเป็นต้องหา Rare Candy ครับ และคุณจำเป็นต้องหาร่าง สาม ครับ เพราะฉะนั้นไอโอโนยังไงต้องใส่ไว้เปลี่ยนมือครับ อันนี้คือจากใจยังไงก็ต้องมีนะครับลิเลียใส่ไว้ หนึ่ง เพียงพอนะครับ คือแบบบางทีโดนตีโดนสวนอะไรมาครับลิเลียฮิวขึ้นมาช่วยได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือ line up ที่พี่คิดว่า perfect ที่สุดแล้วนะครับ perfect ที่สุดแล้วนะครับ คุณลองไปปรับดูครับ แล้วลอกได้เลยครับ แล้วลองเล่นดูฮะ เมื่อคุณเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูgameplay กันว่าเล่นยังไงเมื่อพร้อมแล้วไปฮะ อืม เริ่มก่อน อ่ะ เริ่มก่อนไม่มีประโยชน์ครับ ลงไปเยอะก็เท่านั้น เอาว่ะ เชียเจอ deck ที่แบบทำเขาไว้เยอะแล้วนะ กูต้องตั้งใจเล่นเลย เจอ deck นี้กูต้องตั้งใจเล่นเลย อืม ดอจี้มาครับ ลงนี่ โอเค เคฟนะครับ โอ้โห red card กูด้วย โอเค ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับ คือแม็กบี้มันก็ทำหน้าที่ของมันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ่อ เอาไฟลงมาก่อนเลย ลงนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เดี๋ยวผมไอโอโน่แล้วนะครับ เปลี่ยนมือแล้วครับ เฮ้ย เด็กนี้มันไม่ต้องแลปะวะ ไอเย็ดเค คือมันเสิร์ชข้ามมาได้เลยไง มึง มึงพลาดอะไรปะเนี่ย โอเค นี่ครับ ขึ้น ขึ้นครับขึ้น ขึ้นครับขึ้น โอ้โห อย่างนี้ร้องไห้ดิ ลงดิ เอ่อ ไอ้นี่มันไม่มีผลเลยครับ เพราะว่าผมต้องแปะจี้เพิ่มอยู่แล้วครับ ตีครับ หวานหวานไป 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 เออ น่าจะ จี จี นะครับ คือเธอหน้าไงผมก็ตีได้อะต่อให้เขาแบบเอาจี้ผมออกได้ก็ตามนะ อืม ยังไง อ่าฮะ แล้วไงครับ แล้วไงครับ เจ็ดสิบ เพิ่มจี้ ผมตีได้อยู่แล้ว เอาจริง เนี่ย ตีได้ ยังไงก็ตีได้ มันนะฟรีลงไปลูก นี่ นี่ เอาให้เขาเลิกลูก เอาให้เขาเลิกลูกลิเลีย ไปลูก เอาให้เขาเลิกลูก ตีครับ ตี จี จี ครับ จี จี ครับ จริงจังเลยฮะ จี จี นี่จริงจังนะฮะ ขึ้นมาลงขึ้นมาเนะขึ้นมาเนะ เออ เองต้องดูแบบ Dot Knowledge บ้างอ่ะ เออ เองจะได้แบบใช้การ์ดถูกอ่ะ คือมึงใช้ทำไม Rare Candy กูไม่เข้าใจ โอ้โห ไอ้เหี้ยมีฟอสซิลด้วย เย็ดแก้ โอ้โห ไอ้นี่แม่งสุดจริงว่ะทุกคน อ๋อ มันคงกะเอามาแบบ อีโวมังกรครับ มันคงเอามา อีโวมังกรอะแต่มังกรมันไม่มาครับ มังกรหม่งอะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ไปฮะ เริ่มหลังนะครับ อ๋อ go first เหรอ เฮ้ย เหมือนว่าจะดีเลยว่ะ อืม หนีไปก่อน เดี๋ยวโดนเปลี่ยนมือนะครับ ลงนี่จ้ะ มันหนึ่งน้ำหนึ่ง colorless โอเค โอเคนะครับเขาแจ๊บมานะฮะ โอ้ยผมแลก candy ว่ะ อ่ะ splash ครับ ปรากฏแม่งมีแปลงจบเลยนะเนี่ย โอเค ไม่มี แต่ผมมันต้องมีแปลงร่าง โอ้โห แม่งแรงเกิน แต่บังเอิญกูแรงกว่า เมื่อก่อนนะผมกำลังคิดว่าผมจะยังไงกับชีวิตดีนะครับ อ่า ผมหนีฟรีขึ้นไปเร่งสองจี้ผมก็ไม่มีจี้ดอป่ะถูกป่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว แปลงไปแล้วตีเลยดีกว่าครับไม่มีประโยชน์ครับ ถูกป่ะ ดีกว่าดีกว่าขึ้นไปก็ตายครับ โอเค เสยก่อนเลยครับ จี้เขาต้องลงตัวหลังนะครับ ไม่พอ ไม่พอจี้ไม่พอ โอ้โห วัดเหรอ <laughs> มึงจะวัดอะไรแบบนี้ จี จี ครับ โอเคตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการผมไอโอโน่ก่อน ปัญหาเลยนะ เลือดผมเหลือสี่สิบแล้วมันขึ้นมาตีผมตายนี่แหละ อืม ดูว่ายังไงนะครับ บอลนะครับ จริงๆเขาเล่นพลาดป่ะถ้าเขาเอาลีโอลูขึ้นมาผมแพ้แล้วป่ะ ใช่ผมว่าเขาเล่นพลาดป่ะ เพราะว่ามันมันได้แบบโค้ชมาไงมันจะตีสี่สิบผมเลือกสี่สิบพอดีผมแพ้นะเอาจริง เฮียชนะเฉยเลยกู ชนะได้ไงก็ไม่รู้ด้วย อ๋อไม่ไม่ไม่เขาเก็บนี้ผมได้ turn หน้าผมตีเขาได้อยู่ดีครับ จี จี ครับ ต่อให้เขาเล่นไม่พลาดผมก็ชนะแล้วครับ โอเค จี จี ครับทุกคน นี่คือความเถื่อนของ deck นี้นะครับอย่างผมบอกแม่งเร็วปี๊ดเลยตอนเนี้ย จริงๆสามจี้ตีร้อยเร็วปรี๊ดเลย turn สองตีได้ถ้ามือดีนะครับอ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับ First อีกแล้วอ่ะ หืม ผมเดานะ deck กิราดอส ผมเดานะมั่นใจเลยว่าต้องเป็น deck เกียร์ครับ โอเค End turn ครับ มันมันจะเป็นแบบประมาณเนี้ยผมเดาอะกิราดอสกินเพื่อน ชัวร์ๆนั่นไงโอ้โหทำไมกูแทงหวยไม่ถูก ทำอะไรได้บ้างจ๊ะเนี่ย ตึกตึกตึกติดพิษ เอาเลยจ้าเต็มที่พ่อคุณ เต็มที่เลยจ้าพ่อคุณบุญช่อง ถ้าพ่อทำแบบนี้ ชีวิตพ่อจะสบายนะ ตอนนี้คือที่ผมอยากได้บนมือผมมาครบแล้วถูกป่ะผมผมไม่ควรทำอะไรให้แบบแม่งเปลี่ยนมือผมเว้ย Ocean Gift ครับ ปึ๊บมา แปะจี้อีกทีนะครับแล้วผมขึ้นได้แต่ผมจะไม่ขึ้นนะครับไม่ไม่อยากไปโดนอะไรแปลกๆเลยฮะ โอเคจี้เองหายเรื่อยๆนะ โอเคผมก็ยังไม่ตายนะครับ ฟึบ อยากได้อันเนี้ยอยากได้ Elemental Switch อะมาปะวะ ไม่มาไง ไม่มาไงดื้อด้วยไง มันดื้อกับผมด้วยไง เอ่อ ก็ X Speed นะครับ Retreat เอาตัวนี้ขึ้นนะครับ ในเมื่อ X Speed มันยังไม่มาครับผมก็นี่ก่อน ผม build จี้เลย ฟินฟินเลย เอาแบบนี้เลย เดี๋ยวกูปล่อยมานาฟี่ตายด้วย ฟินฟินเลยเอาให้ฟินเลย อืมบิวเกียร์แล้วครับบิวเกียร์แล้วครับบิวเกียร์แล้วครับ เกียร์ยังเก่งก็ร้อยสี่สิบถูกป่ะ ช้าไปลูก ช้าไปลูก ก็ก็ไม่เป็นไรครับ รีทีท เอา อันนี้ขึ้น เอาอันนี้ขึ้นนะครับ ผม rare candy ครับ เอาอันนี้ขึ้นครับ อือฮึ แล้วก็ วางไว้อันนี้ครับ เกินพอเกินพอเกินพอ เกินพอเกียร์มึงร้อยสี่สิบอะ แต่เธอหน้ากูตกไปแล้วหกสิบนะ เราต้องล่อเหยื่อนิดนึงครับทุกคน เฮ้ยเกียร์ไม่มา พี่เกียร์ไม่มา ได้ไงอ่ะ หมด deck แล้ว แต่ปัญหาคือ พี่เกียร์มันตีผมไงไอ้เฮียมันห้าสิบบา เพราะฉะนั้นผมต้องบิวนี่แล้วครับแล้วเธอหน้าแปะจี้แล้วดอครับซัดเกียร์ทีเดียวหน้าสั่นจบจบกันไป ตีครับตีครับ ไง ไม่สนใจทุกคนอย่าไปสนอย่าไปสน เออเฮ้อ เกียร์ละดอสก็แค่มังกรนะฮะ ขึ้นเปล่า แปลงร่าง เชี่ยมึงยังไม่ได้อีกเหรอ มันเหลือกี่ใบวะเมื่อกี้สี่ใบโอ้โหแม่งดวงจู่มากได้เปล่า ปัญหาของ deck เกียร์คืออันนี้เลยครับแม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ใส่แบบมอนเยอะแล้วแม่งขึ้นยาก เอาดิมึงแดกให้หมดเลย มึงแดกให้หมดเลยเออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โดนกูล่อซื้อแล้วอีหนุ่มเอ้ย ไปขึ้นขึ้นขึ้นเราให้ความหวังเข่ากับทุกคน ให้เขาแบบเอ๊ะผมแบบ ผมยังไงดีนะผมยังไงดีนะคิดนิดนึงว่าทำเป็นคิดทำเป็นคิด เรียบร้อย จี จี ดิ จี จี ดิ ตีก่อนแม่งจะเลิกตีลูกตีลูกตีลูก เรียบร้อยนะฮะเกียร์โดสแดกเพื่อนนะครับ จุดอ่อนเลยครับคือพอเขาใช้ basic แบบนี้เยอะไปครับ deck เขาไม่ขึ้นครับนั่นคือปัญหาของ deck เกียร์เลยครับจริงจัง อ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับอย่างที่บอกครับเวอร์ชันนี้แม่งดีมากแม่งเถื่อนมากเร็วมากนะครับเร็วขึ้นเยอะและแรงขึ้นเยอะครับปัญหาเดียวคือมือบอดเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับคุณลองปรับดูคุณจะใช้ไอโอโน่สองใบก็ได้ครับยังไงก็ได้มือต้องขึ้นเร็วครับแต่จี้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ